สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานก็จะมาเล่าตอนที่ 13 ของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่ค่ะ ซึ่งซีซั่นที่ 1 นี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 36 ตอนเองค่ะ ก็ตอนนี้เรามาถึงตอนที่ 13 แล้วนะคะ ก็เหลียงผิงนะคะ มาพบกับราชครูเหอบอกว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว ราชครูก็บอกว่าท่านมองไปข้างนอกสิ ฟ้าถล่มหรือเปล่า เขาว่าไม่ครับราชครูจึงพูดว่าแล้วฝ่าบาทยังสบายดีอยู่ไหม เขาก็ตอบว่ายังสบายดีอยู่ ราชครูจึงถามต่อว่างั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องร้อนใจแล้ว เลี้ยงผิงจึงเล่าว่าวันนี้ท่านฉินกลับมาแล้ว ก็แสดงอำนาจเลยด้วยการนำดินปืนที่หลินอันแล้วก็ราชองค์การของฮ่องเต้องค์ก่อนออกมา กระทั่งฝ่าบาทเนี่ยยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย ครั้งเนี้ยจะต้องสู้รบแล้วจริงๆแล้วอย่างนี้เรื่องบรรณาการผ้าของเรา ราชครูจึงบอกว่าบรรณาการผ้าน่ะไม่ต้องแล้ว เลี้ยงผิงจึงพูดว่าเรื่องนี้ท่านรู้อยู่แล้ว ทำไมถึงให้นายกองส่งกับเจ้ากรมฮั่นไปที่เจียงหนิงด้วย ราชครูจึงบอกว่าในเมื่อมีคนอยากดูละคร เจ้าก็ต้องแสดงละครหน่อย เจ้าแสดงอย่างไรก็ดูอย่างนั้น ดูแล้วก็จะเชื่อเอง ภาพตัดมาที่เมืองเจียงหนิงนะคะ เสียงก็บรรยายว่ารัชสมัยอู่ปีที่ 320 เสนาบดีฉินซือหยวนที่หายไป 4 ปี ในที่สุดก็กลับมาถวายฎีกาต่อฝ่าบาท หยุดส่งรายปี คิดจะออกศึกปราบทางเหนือ จากนั้นภาพตัดมาที่อาชัยค่ะ วิ่งเอาประกาศราชสำนักที่แจ้งมาจากเมืองหลวงว่าไม่มีการส่งบรรณาการผ้าแล้ว พ่อลูกตระกูลอูต่างตกใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมาก คุณชายอูอ่านแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ อูเชิงโหก็ว่าความเสียหายครั้งนี้เกรงว่าสกุลอูคงจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาล้มลงไปแล้วว่าวันเวลาในอนาคตเกรงว่าคงจะต้องลำบากแล้วจากนั้นภาพตัดมาที่อาเหลียวนะคะ อาเหลียวก็เอาประกาศนั้นมาให้ท่านเขยดูเช่นกัน หนิงอี้ยิ้มรับในความสำเร็จ ฐานเอ๋อเดินเข้ามา เขาให้นางดูประกาศแล้วบอกว่า ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นคนทำการค้าที่เก่งที่สุดในเจียงหนิง ฐานเอ๋อจึงพูดว่าพวกเราต่างหากที่จะกลายเป็นคนที่ทำการค้าที่เก่งที่สุดในเจียงหนิงหนิงอี้ก็บอกนางว่าให้รอข้าที่นี่นะ แล้วเขาก็ออกไปที่หน้าร้านสกุลซู จุดพลุส่งสัญญาณทันที จากนั้นค่ะแผงไข่เยี่ยวม้าที่เป็นรถเข็นของเหล่าสหายและพันธมิตรของหนิงอี้ที่ทำการค้าไว้ก็ได้เปลี่ยนจากการขายไข่เยี่ยวม้าเป็นแผงขายผ้าเปลี่ยนเป็นป้ายร้านสกุลซูทันทีหลี่ผินเรียกคนที่เดินผ่านไปมาให้เข้ามาซื้อผ้าด้วยวิธีการใหม่เรียกว่าเลือกบนเชือกส่งใต้เชือกโดยมีตัวอย่างของผ้าแล้วก็สีผ้าชิ้นเล็กๆห้อยไว้ที่แผ่นไม้ของแผงร้านค้าที่มีมากมายหลายสีเมื่อเลือกเนื้อผ้าและสีผ้าตามที่ต้องการแล้วก็มาเขียนใบสั่งจองหลังจากนั้นจะมีบุรุษไปรับผ้าที่ร้านสกุลซูไปส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าประตูบ้านชาวบ้านต่างก็สนใจมาสั่งซื้อผ้าของแผงสกุลซูกันใหญ่แต่หากลูกค้าที่ยังไม่พอใจกับตัวอย่างผ้าที่มีก็สามารถเข้าไปลองชุดด้วยตัวเองได้ที่สาขาใหญ่ จากนั้นภาพตัดไปที่อาชัยก็ไปรายงานให้คุณชายอูรู้เรื่องที่แผงขายไข่เยี่ยวม้าของหนิงอี้อยู่ๆก็กลายเป็นร้านขายอาภรณ์แล้วก็สั่งคนนะคะให้ส่งไปตามบ้านคุณชายอูแทบจะไม่เชื่อเขาบอกว่าเจ้าเพ้อเจ้ออะไรกันอาชัยจึงรายงานว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่คิดว่าหนิงอี้จะเก็บวิธีการนี้ออกมาใช้เป็นไม้ตายแล้วยังใช้ชื่อการค้าว่าซูหนิงอี้ ร้านอาภรณ์สกุลซูก็มีใบสั่งจองบุรุษส่งของก็วิ่งเข้าออกกันอย่างชุลมุนเพื่อส่งผ้าให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลูกน้องก็มาแจ้งคุณชายอูว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วเขาก็ตามไปดูที่ร้านสกุลอูพวกเจ้าของร้านไหมต่างถือสัญญามาตามทวงเงินที่เหลือจากคุณชายอูหลังจากที่รู้เรื่องข่าวการยกเลิกผ้าบรรณาการแล้วแต่ยังไงก็ต้องตามสัญญาที่เขียนไว้ต้องชำระเงินให้พวกเขาทั้งหมดคุณชายอูกับพ่อก็นั่งรถม้ามาแอบดูสถานการณ์ด้วยความหนักใจ ภาพตัดมาที่ทางแม่นางเนี่ยนะคะจัดประชุมค่ะผู้ร่วมสมาคมการค้าจูจี้แจ้งว่าหนิงอี้ให้พวกเราเปิดตัวบริการรูปแบบใหม่เรียกว่าบริการทายสิ่งที่ท่านชอบด้วยการวิเคราะห์จากข้อมูลของลูกค้าที่รวบรวมมาทำให้ทราบว่าลูกค้ามีรสนิยมแบบไหนและด้วยการใช้บริการขนส่งของบุรุษส่งสินค้าก็ช่วยทำให้ลดปัญหาเรื่องคลังสินค้าได้ไม่ต้องกักตุนสินค้าได้อีกด้วยแม้ว่าการทายสิ่งที่ลูกค้าชอบช่วงแรกอาจจะไม่ตรงไปบ้างแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะเมื่อขนส่งสินค้าแล้วจะมีแบบสอบถามประเมินความพอใจจากลูกค้าทำให้เรามีข้อมูลนำมาปรับปรุงได้ทางสี่สหายที่ให้บริการกับฮูหยินตระกูลใหญ่ต่างๆก็รู้นิสัยว่าฮูหยินเหล่านี้ต่างแข่งขันกันเปรียบเทียบจึงได้มีวิธีที่จะเชื้อเชิญให้พวกนางมาซื้อสินค้าเพื่อจะได้ทันสมัยก่อนใคร ภาพตัดมาที่สหายต่างๆนะคะ สหายต่างก็มาหาหนิงอี้บอกว่านี่วิธีการของท่านช่างดีจริง ลูกค้าต่างให้ความสนใจ เห็นว่ามีความแปลกใหม่ เฟิงหยวนจึงพูดว่าแต่มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อขายดีเช่นนี้การทอผ้าจะทำได้ทันตามต้องการหรือ หนิงอี้ก็ตอบว่าเลี้ยงทหารพันวัน ใช้ทหารเพียงหนึ่งชั่วยามด้านหลังของร้านสกุลซูพ่อบ้านเกิงก็ได้สั่งให้คนงานทอผ้าเร่งช่วยกันทอผ้าด้วยเครื่องทอผ้าที่หนิงอี้ประดิษฐ์ไว้เป็นจำนวนมากที่ช่วยทำให้ทอผ้าได้เร็วกว่าวิธีธรรมดา จากนั้นลูกน้องก็มาแจ้งว่าเจ้าของร้านไหมจะมาขอพบคุณชายอูอันนี้ก็คือตัดมาที่ทางด้านตระกูลอูนะคะ แต่นี้คุณชายอูก็บอกเขาไม่พบให้ไล่ไปให้หมดต่อมาอาชัยก็เข้ามาบอกว่าคนของร้านเงินกู้ที่ส่งมาบอกว่าหากท่านไม่ยอมไปพบเนี่ยพวกเขาจะพังบ้านขอรับ คุณชายอูต้องยอมออกมาแล้วบอกอาชัยว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับพ่อเด็ดขาดคุณชายอูไปที่ร้านเงินกู้เจอเจ้าของกำลังซ้อมลูกหนี้ที่เบี้ยวเงินอยู่เขาก็ว่าคุณชายยอมลดตัวมาหาเขาแล้วหรือแล้วเขาก็ทวงเงินที่ยืมไป คุณชายอูจึงพูดขึ้นว่าขอเวลาให้เขาหน่อยสกุลอูของเขาไม่เคยค้างหนี้ใครร้านของเขาก็เอามาจำนองให้ท่านไว้หมดแล้วทำไมถึงยังไม่เชื่อใจกันอีกแล้วก็ขอเวลาอีกหน่อยเจ้าของเงินกู้จึงพูดขึ้นว่าข้าให้เวลาอีก3วันให้เอาเงินมาคืนแล้วแนะนำว่าให้ไปยืมเงินสหายท่านสิสกุลซูน่ะได้ยินว่ากิจการไข่เยี่ยวม้าของเขาไปได้ไม่เลวเลยคงมีเงินเก็บไว้เยอะ คุณชายอูจึงพูดว่าทำแบบนี้จะไม่เหลือทางให้เขาเลยใช่ไหมเจ้าของเงินกู้จึงพูดว่านี่ข้ากำลังชี้ทางให้เจ้านะถ้าไม่ได้เงินใน3วันแล้วก็แล้วเขาก็เอาแส้ไปฟาดลูกหนี้ที่ติดเงินเขานะคะเป็นการข่มขู่คุณชายอูค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่เจ้าของร้านอาภรณ์หลายร้านเลยนะคะก็มารวมตัวกันที่ร้านของหนิงอี้ไม่พอใจที่เขาทำการค้าแบบนี้มันผิดกฎแล้วพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันหนิงอี้ก็น้อมรับขอโทษและบอกว่าข้ามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆไว้ให้พวกท่านแล้วเขาก็ส่งหนังสือการเป็นพันธมิตรร้านอาภรณ์สกุลซูบอกว่าหากทุกท่านสนใจเข้าร่วมการค้าของเราก็ให้ลงชื่อพวกเราร่วมมือกันร่ำรวยไปด้วยกันเท่าแก่เฉียก็ตามมาด้วยหนิงอี้ก็ส่งหนังสือให้เท่าแก่ด้วยในที่สุดนะคะร้านต่างๆก็เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับร้านสกุลซูโดยเปลี่ยนชื่อร้านตัวเองเป็นชื่อร้านสกุลซูแต่แยกเป็นสาขาต่างๆอยู่ภายใต้ชื่อสกุลซูด้วยความยินดีกลับกันกับทางร้านสกุลอูที่ตอนนี้ตกต่ำแล้วก็ปิดตัวลงแล้วค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่พ่อลูกสกุลอูนะคะ เชิญใต้เท้าซ่งมาเพื่อหารือเรื่องที่บรรณาการผ้าถูกยกเลิก อูเชิงโหก็บอกว่านี่ก่อนหน้านี้เขาลงทุนกักตุนไหม ทั้งเจียงหนานเจียงเป่ยไว้ด้วยราคาสูง ตอนนี้แย่แล้วอยากให้ใต้เท้าซ่งช่วยเหลือหน่อยใต้เท้าซ่งก็ปัดความรับผิดชอบไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย บอกว่าข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้อูชีหาวไม่พอใจบอกว่าท่านเคยบอกว่าจะช่วยพวกเราสร้างสะพานการค้านี่ และพวกเราเนี่ยยังยอมตกลงที่จะแบ่งกำไรให้กับท่าน5ส่วนใต้เท้าซ่งก็จึงพูดว่าไหนล่ะกำไร5ส่วนที่เจ้าว่าข้าได้มาหรือยัง เขาปัดสวะไม่สนใจแล้วก็หนีไปเลยค่ะ อูชีหาวก็โมโหนะคะ บอกพ่อว่าเห็นไหมล่ะ เขาไม่คิดจะช่วย แค่หวังเอาประโยชน์จากเราอย่างเดียวที่ผ่านมาเราส่งบรรณาการหรือสินบนนะคะ ไปให้เขาทุกๆปีเป็นหมื่นตำลึง ข้าก็แค่อยากพูดเพื่อให้เขาเนี่ยคายเงินออกมาช่วยเหลือเราบ้างพ่อจึงพูดว่าข้ามีลูกโง่แบบนี้ได้ยังไง เขาบอกว่ายังไง หากฝ่าบาทเปลี่ยนใจส่งบรรณาการให้แคว้นจิ้ง ใต้เท้าซ่งก็ยังจะมาเป็นสหายกับเรา ช่วยฟื้นฟูกิจการของตระกูลเราได้ เราไม่ควรที่จะไปตัดไมตรีกับเขา ไม่อย่างนั้นเราจะไปหาเส้นสายในราชสำนักได้จากไหนอีก อาชัยค่ะก็มาบอกทั้งสองคนว่าเฒ่าแก่สีมาขอพบคุณชายอู จากนั้นคุณชายอูออกไปพบเฒ่าแก่สีถามว่ามีอะไรก็ว่ามา เฒ่าแก่สีบอกว่าเขาต้องพิสูจน์กับท่านให้ได้ว่าเขาไม่ได้ทรยศกับสกุลอู แล้วก็ให้ดูภาพวาดเหมือนที่เขาเป็นคนวาดเอง ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนในสำนักศึกษาของหนิงอี้ที่ร่วมมือกัน ปล่อยข่าวดันราคาให้ใยไหมสูงขึ้น จนทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เล่าไปทีละคนว่ามีใครคนไหนบ้างแต่คุณชายอูไม่สนใจอะไรแล้วในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เขาให้ลูกน้องไล่เฒ่าแก่สีออกไปไม่ต้องมาพบกันอีก เฒ่าแก่สีก็โดนผลักไสให้ออกไป ไม่มีใครสนใจเขาอีก ภาพตัดมาที่หอศิลป์ชินเหมินนะคะ ก็ทรงเสียนค่ะก็นั่งรออยู่ในห้องนึงใส่ชุดเจ้าบ่าว แล้วก็นำสินสอดเป็นเงินและข้าวของมากมาย จะมาสู่ขอหยวนจินเอ๋อทางแม่หอหยางกับหยวนจินเอ๋อก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะคะ แม่นางหยวนไม่ยอมแต่งงานกับทรงเสียน นี่แม่หอหยางก็บอกว่าเจ้าได้แต่งงานไปกับใต้เท้าซ่งเนี่ยถือว่ามีบุญแค่ไหนรู้ไหม เจ้าจะออกไปใช้ชีวิตลำบากข้างนอกขายไข่เยี่ยวม้าแบบเนี้ยอินจูทำไม แล้วก็บอกว่าสัญญาขายตัวของเจ้าน่ะอยู่ในมือของข้ายังไงเจ้าก็ต้องแต่ง แม่นางหยวนก็บอกว่าข้าไม่อยากไปเป็นอนุต่อให้ไปเป็นนายหญิงน้อยข้าก็ไม่อยากไปข้าอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างสง่าผ่าเผยแล้วนางก็พูดต่อว่าหากไม่อย่างนั้นนางขอตายดีกว่า แม่หอหยางบอกว่าได้เจ้าอยากตายก็ไปตายคนเดียวอย่ามาทำให้ข้ากับคนอื่นในหอเดือดร้อนไปด้วยแม่นางหยวนก็ไปแย่งสัญญาขายตัวของนางจากมือของแม่หอหยางมาแล้วออกไปที่สะพานจะโดดน้ำฆ่าตัวตายทุกคนก็วิ่งตามไปหานางแม่หอหยางห้ามนางบอกว่าอย่าทำแบบนี้ให้ใจเย็นๆกลับเข้ามาคุยกันก่อน แม่นางหยวนก็พูดว่าบุญคุณที่ท่านมีต่อข้ามา15ปีเงินทั้งหมดที่ข้าหามาข้ายกให้ท่านข้าเพียงอยากซื้ออิสระให้ตัวเองเท่านั้นแล้วนางก็โดดลงน้ำไปแม่หอหยางก็เรียกคนให้ลงไปช่วยแล้วนางก็ไปวิ่งร้องไห้ไปบอกใต้เท้าซ่งว่าหยวนจินเอ๋อไม่อยากแต่งกับท่านนางโดดน้ำไปแล้วแม่น้ำนั้นลึกมากป่านเนี้ยนางคงไม่รอดแล้วใต้เท้าซ่งได้ยินก็โมโหมากตอนนั้นลู่หงถี่ก็ได้ตามมาจับตาดูใต้เท้าซ่งอยู่ด้วย ภาพตัดมาที่ส่งเสียนนะคะก็สั่งให้ทหารของตนเองเนี่ยไปตามหาหยวนจินเอ๋อมาให้ได้ก็บอกว่าต่อให้นางตายไปเป็นศพเนี่ยก็ต้องเอากลับมาประจานให้ได้แล้วเขาก็โมโหทำลายข้าวของในหอพวกทหารต่างก็นำกำลังค้นหาแม่นางหยวนในแม่น้ำกันใหญ่เลยนะคะ ภาพตัดมาทางด้านแม่นางหยวนจินเอ๋อก็ว่ายน้ำมาขึ้นฝั่งที่บ้านของเนี่ยอินจูค่ะที่มีหนิงอี้แล้วก็หลี่ผินนั่งรออยู่ด้วยนะคะทุกคนต่างก็รอว่าเมื่อไหร่นางจะมาตามแผนการเมื่อแม่นางหยวนเนี่ยว่ายน้ำเข้ามาแล้วแม่นางเนี่ยก็พานางเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนหลี่ผินก็พูดว่านี่พวกลูกน้องของส่งเสียนเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าแม่นางหยวนว่ายน้ำเป็นจึงได้แต่ค้นหาตามกระแสน้ำไม่คิดว่านางจะว่ายน้ำกลับมาที่นี่คนในหอชินเหมินต่างก็รู้ว่าแม่นางเนี่ยว่ายน้ำเป็นและยังชอบเล่นน้ำที่แม่น้ำบ่อยๆกลับไม่มีใครเอ่ยปากบอกเลยสักคนช่างมีคุณธรรมจริงๆแต่ที่ข้าแปลกใจก็คือว่าเรื่องนี้แม่หอหยางทำไมกลับไม่รู้หนิงอี้บอกว่าใครว่าแม่หอหยางไม่รู้เรื่องที่แม่นางหยวนว่ายน้ำเป็นเขาบอกว่านั่นเป็นการแสดงน้ำใจของนางต่างหากแล้วก็มาเฉลยนะคะว่าที่ทั้งสองทะเลาะกันเนี่ยเป็นแค่การเล่นละครตบตาเท่านั้นแม่หอหยางก็ต้องการให้หยวนจินเอ๋อเป็นอิสระนะคะก็เลยแกล้งทะเลาะกับนางไปตามแผนเท่านั้นเองจากนั้นค่ะภาพก็ย้อนไปอีกทีนะคะตอนที่หนิงอี้เคยบอกว่าจะช่วยแม่นางหยวนเรื่องส่งเสียนค่ะ เขาได้เขียนแผนการให้แม่นางหยวนนะคะ มีข้อความว่าแม่น้ำไทหวายกลยุทธ์จักจั่นลอกคาบ เขาให้นางแกล้งกระโดดน้ำตายเพื่อให้ทรงเสียนนะคะ คิดว่านางตายไปแล้ว แล้วก็ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพตัดมาที่แม่หอหยางกับทหารของส่งเสียนก็ยืนอยู่หน้าประตูต่างก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปรายงานเรื่องที่หาตัวหยวนจินเอ๋อไม่พบ พอใต้เท้าซ่งโมโหกับเรื่องนี้มากจนขังตัวเองอยู่ในห้องนะคะ ยังไม่ยอมออกมาตั้งแต่กลางวันละจนมืดแล้วตอนนี้ พอดีว่าคุณชายอูเข้ามาแล้วถามหาใต้เท้าซ่งแม่หอหยางเลยได้โอกาสให้คุณชายอูไปรับหน้าก่อน คุณชายอูว่าเขามีเรื่องจะคุยกับใต้เท้าซ่งให้ทั้งสองคนออกไปก่อน ทั้งสองก็ออกไป อูฉีหาวเคาะนะคะ เคาะประตูแจ้ง แต่ก็ไม่มีคนตอบรับค่ะ เขาเลยเปิดประตูเข้าไป พบว่าในห้องมืดไม่ได้จุดไฟแล้ว อูฉีหาวมาเพื่อขอโทษใต้เท้าซ่ง เห็นลางๆว่าใต้เท้าซ่งนั่งอยู่ ก็เลยบอกว่าเรื่องการงดบรรณาการเป็นแค่ชั่วคราว คาดว่าไม่นานฝ่าบาทก็ต้องมีการส่งผ้าบรรณาการให้อีก ไม่สู้ท่านรับผ้าจากพวกเราไปทั้งหมดตามเดิม เรื่องส่วนแบ่งนั้นก็เป็นไปตามตกลงเช่นเดิม คุณชายอูเห็นเขาไม่ตอบอะไรเลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วบอกว่าฝามืดแล้ว เขาช่วยจุดไฟให้พอสว่างคุณชายอูก็เห็นว่าใต้เท้าซ่งตายแล้ว โดยมีมีดเสียบทะลุกลางอกของเขา และมีจดหมายเลือดเขียนข้อความไว้ว่า ผู้มีจิตเป็นธรรม เขาสมควรตาย เป็นขุนนางแต่ไร้จิตเมตตา ภาพตัดมาในเมืองเจียงหนิงนะคะ ทหารก็ประกาศกับชาวบ้านเรื่องที่ใต้เท้าซ่งโดนลอบสังหาร แล้วก็สั่งห้ามชาวบ้านออกไปไหนทั้งนั้น ให้ตามตรวจค้นทุกบ้านเพื่อหาตัวคนร้าย ลู่หงถี่ซ่อนตัวอยู่ในรถเข็น ขายไข่เยี่ยวม้าของหนิงอี้ เขามาหาตัวนางจนได้ แล้วก็บอกว่าจะช่วยนาง หนีออกจากนอกเมืองเอง นางว่าไม่ต้อง พอดีกับที่ทหารนะคะ ที่ตรวจค้นก็เดินผ่านมาหนิงอี้ก็แกล้งทำเป็นพ่อค้าค่ะ จะมาเก็บแผงกลับบ้านนะคะ เขาเข็นรถออกมาที่ชานเมืองเจียงหนิง เจอหลี่ผินที่เตรียมรถม้าก็เตรียมให้นางหลบหนีค่ะ หลี่ผินนะคะ ก็ยกน้ำขึ้นมาจะดื่ม หนิงอี้ก็ไปแย่งมาแล้วเอามาให้นางพร้อมกับไข่เยี่ยวม้า แล้วบอกว่าให้ท่านเอาไว้ดื่มและกินระหว่างทาง ลู่หงถี่จึงบอกว่าข้าเป็นชาวยุทธรู้บุญคุณที่ช่วยเหลือ ข้ารับปากเรื่องที่เจ้าเคยขอไว้ หนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์จริงๆหรือหนิงอี้ดีใจก็เลยเผลอคุกเข่าคารวะแล้วน้ำที่อยู่ในมือก็หกใส่เสื้อผ้าเขาจนเปียกจากนั้นนางก็ขึ้นรถม้าจากไปค่ะภาพตัดมาที่หนิงอี้กับหลี่ผินนะคะก็เข็นรถไข่เยี่ยวม้ากลับเข้าเมืองจะกลับบ้านหลี่ผินก็ถามหนิงอี้ว่าทำไมท่านไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกชุดล่ะหนิงอี้ก็บอกว่าเจ้าไม่รู้อะไรทุกครั้งที่เสื้อผ้าข้าเปียกแล้วเปลี่ยนชุดน้องหญิงของข้าก็จะปรากฏตัวออกมาหลี่ผินบอกว่าเป็นเพราะอะไรหนิงอี้ว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันใครจะรู้ว่าคนเขียนไร้คุณธรรมคนไหนเขียนเห็นชัดๆว่าไม่อยากให้ข้านอกใจหลี่ผินจึงบอกว่าท่านยังอยากมีสตรีอื่นอีกหรือหนิงอี้เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นฐานเอ๋อกับเสี่ยวฉานมายืนรอเขาอยู่หน้าบ้านเขาเลยบอกว่าหลี่ผินเจ้าคิดสกปรกอะไรกันแล้วก็วิ่งเข้าไปหาฐานเอ๋อทันทีบอกว่าดึกดื่นแล้วเจ้ามายืนรอทำไมอีกฐานเอ๋อเห็นเสื้อผ้าของเขาเปียกเลยบอกเสี่ยวฉานให้ไปเตรียมหายาแก้หวัดไว้ให้หนิงอี้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไว้ข้าเนี่ยคิดผ้ากันน้ำได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวเป็นหวัดอีกฐานเอ๋อถามว่าผ้ากันน้ำคืออะไรหนิงอี้ก็บอกว่ากลับเข้าบ้านเดี๋ยวข้าจะบอกให้แล้วเขาก็เข้าบ้านนะคะทิ้งหลี่ผินไว้ไม่สนใจเลยหลี่ผินก็เลยต้องเข็นรถกลับไปคนเดียวค่ะ ภาพตัดมาที่บ้านแม่นางเนี่ยนะคะนั่งทำไข่เยี่ยวม้าอยู่แม่นางหยวนก็ออกมาช่วยแล้วบอกว่าต่อไปนางจะติดตามท่านกับคุณชายหนิงช่วยขายไข่เยี่ยวม้าด้วยแม่นางเนี่ยก็บอกว่างั้นเจ้าต้องจ่ายค่าสมาชิกเข้าพันธมิตรมาก่อนแม่นางหยวนบอกว่าข้าไม่มีเงินแล้วนางก็บอกให้แม่นางเนี่ยต้องเลี้ยงนางด้วยแม่นางเนี่ยก็พูดถึงแม่หอหยางว่าที่จริงนางเป็นคนจิตใจดีนะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่ได้แม่หอหยางนางคงไม่ได้ไถ่ตัวออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ชีวิตนางลำบากมามากเมื่อก่อนตัวคนเดียวเข้ามาที่เมืองเจียงหนิงหวังอยากเป็นนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงแต่กลับได้มาเป็นแม่หอนางคงหวังอยากให้เจ้ามีที่พักพิง แม่นางหยวนจึงพูดว่าข้ารู้แต่การพึ่งพาบุรุษมันไม่ใช่แผนระยะยาวข้าอยากเหมือนท่านพี่เป็นเฒ่าแก่หญิงแม่นางเนี้ยว่าดีงั้นหรือทำงานทั้งวันมือก็หยาบแล้วคนก็ขี้เหร่แล้วแม่นางหยวนบอกว่าไขว่าท่านขี้เหร่กันท่านพี่สวยที่สุดแล้วว่าเรื่องนี้น่าสนใจอะไรกันแบบนี้ก็หาเงินได้เยอะไม่ใช่หรือพวกนางก็ช่วยกันทำไข่เยี่ยวม้าอย่างมีความสุขค่ะ ภาพตัดมาที่ตระกูลอูนะคะพ่อก็บอกอูฉีหาว่านี่หากยังไม่มีเงินเข้ามาในบัญชีอีกพวกเราคงยื้อไว้ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนั้นคงต้องยอมจำนองร้านอาภรณ์ไปบางส่วนแล้วไปยืมเงินใต้ดินมาเถอะยืมไม่กี่วันพอพวกเรารวบรวมเงินได้แล้วค่อยไปไถ่ร้านคืนมา อูฉีหาวจึงพูดขึ้นว่าร้านอาภรณ์น่ะข้าได้จำนองออกไปหมดแล้วท่านพ่อ ร้านเงินใต้ดินก็ได้ไปกู้มาแล้ว เขาว่าข้าแค่คิดก่อนหน้าท่านน่ะไม่กี่วันเองพ่อนะคะพอได้ยินค่ะก็โกรธมากก็ไล่ตีเขาไปทั่วเลยนะคะสองพ่อลูกบ้านลองสู่ก็เข้ามาหาค่ะจงข่านก็ถามอูเชิงโหว่าเป็นอย่างไรบ้างอูเชิงโหก็บอกว่าพวกท่านมาที่นี่เพื่ออะไรข้ารู้ดีแต่ตอนนี้พวกเราไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือแล้วจงข่านก็บอกว่าท่านทำแบบนี้ได้อย่างไรเงินทั้งหมดที่ข้าเอามาลงทุนกับท่านตอนนี้ใต้เท้าซ่งก็ตายไปแล้วเรื่องผ้าบรรณาการคงไม่มีทางได้แล้วเวินชิงก็ต่อว่าคุณชายอูว่าทำกับเราแบบนี้ได้อย่างไร อูเชิงโหก็บอกจงข่านว่าเจ้าลูกชายตัวดีของข้าตอนนี้เอาร้านไปจำนองหมดแล้วเกรงว่าเงินก็คงเอาออกมาไม่ได้แล้วคุณชายอูก็เลยพูดว่าเราเอาเงินออกมาไม่ได้แต่ข้ารู้ว่ามีคนหนึ่งที่เอาออกมาได้อย่างแน่นอนจบตอนที่ 13 แล้วนะคะโอ้โหกำลังสนุกเลยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 14 นะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ